หลักการใช้อำนาจ 3 หลัก แบ่งหลักการได้ 3 หลัก 1. การรวมอำนาจ Centralization 2. การแบ่งอำนาจ Deconcentration 3. การกระจายอำนาจ Decentralization
การรวมอำนาจปกครอง Centralization เป็นการรวมอำนาจการตัดสินใจและการดำเนินการต่างๆ ไว้ที่ราชการส่วนกลาง ได้แก่ คณะรัฐมนตรี กระทรวง ทบวง กรม ที่สามารถใช้อำนาจบริหารควบคุมทั่วประเทศ เป็นหลักที่ถือเอาสิทธิขาดในการปกครองเป็นที่ตั้ง ลักษณะสำคัญ ได้แก่ 1. มีการรวมกำลังทหารและตำรวจไว้ที่ส่วนกลาง 2. การรวมอำนาจวินิจฉัยไว้ส่วนกลาง 3. มีลำดับขั้นตอนการบังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ลดหลั่นกันลงไป จุดแข็ง ได้แก่ ทำให้อำนาจรัฐมั่นคง อำนวยการบริการและเกิดประโยชน์โดยเสมอหน้า ก่อให้เกิดการประหยัดกว่าการกระจายอำนาจการปกครอง รักษาเอกภาพในการปกครองและบริหารงาน จุดอ่อน ได้แก่ ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมทุกอย่างให้เกิดผลดีทุกท้องที่อย่างทั่วถึง ระเบียบแบบแผนมีมากมายหลายขั้นตอน ไม่อาจตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง ไม่สอดคล้องกับหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
การกระจายอำนาจ เป็นวิธีการที่รัฐราชการส่วนกลางโอนนำอำนาจการปกครองที่เกี่ยวกับการจัดบริการสาธารณะให้องค์กรหรือนิติบุคคลอื่นรับไปดำเนินการแทน จากอาณาเขตของแต่ละท้องที่ด้วยงบประมาณและเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น โดยมีอิสระพอสมควร เป็นรัฐที่ถือเอาเสรีภาพของประชาชนที่ปกครองตนเองเป็นที่ตั้ง ลักษณะสำคัญ ต้องมีรัฐบาลเป็นการบริหารราชการส่วนกลาง มีหน้าที่เป็นตัวแทนส่วนกลางออกไปปฏิบัติหน้าที่ ส่วนกลางแบ่งมอบอำนาจในการบริหารบางส่วนบางอย่างโดยมิได้ตัดอำนาจจากส่วนกลางอย่างเด็ดขาด จุดแข็ง เป็นก้าวแรกสู่การกระจายอำนาจการปกครอง มีการประสานระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นดีขึ้น ทำให้การปฏิบัติราชการตามเขตการปกครองสำเร็จลุล่วงไปโดยเร็ว มีประโยชน์สำหรับประเทศที่ประชากรไม่มีความพร้อมอย่างเต็มที่ จุดอ่อน ถ้าส่วนกลางแบ่งมอบอำนาจให้น้อย การบริหารจะยิ่งช้า การส่งเจ้าหน้าที่ส่วนกลางออกไปในแต่ละพื้นที่นั้นแสดงว่ารัฐบาลไม่เชื่อความสามารถของท้องถิ่น ไม่เป็นธรรมเนื่องจากใช้ทรัพยากรบริหารมาจากท้องถิ่นอื่น
การแบ่งอำนาจนะคะ เกิดจากข้อจำกัดของการรวมอำนาจในเรื่องของความล่าช้าและไม่ทั่วถึง ราชการส่วนกลาง จึงแบ่งมอบหมายอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารในบางเรื่องให้กับเจ้าหน้าที่ราชการส่วนกลาง ที่ส่งไปประจำปฏิบัติหน้าที่ในส่วนภูมิภาค หรือเขตปกครองต่างๆ สามารถปฏิบัติงานได้บรรลุนโยบายและวัตถุประสงค์ของราชการส่วนกลาง ลักษณะสำคัญ มีการรวมกำลังทหารตำรวจไว้ที่ส่วนกลาง การรวมอำนาจการวินิจฉัยไว้ที่ส่วนกลาง จุดแข็ง ทำให้อำนาจรัฐมั่นคง รักษาเอกภาพในการปกครองและการบริหารงาน จุดอ่อนนะคะ ประชาชนมีอิทธิพลในการปกครองตนเอง แต่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง
รูปแบบของหน่วยงานปกครองท้องถิ่น มีหน่วยการปกครองท้องถิ่น 3 รูปแบบ หน่วยการปกครองท้องถิ่นประเภทมหานครได้แก่ การบริหารมหานครต่างๆ อาทิเช่น โตเกียว นิวยอร์ก ลอนดอน กรุงเทพมหานคร และอื่นๆ เป็นต้น หน่วยการปกครองท้องถิ่นของชุมชนที่เป็นเมือง อาทิเช่น เทศบาลหรือคันทรี หน่วยการปกครองท้องถิ่นของชุมชนขนาดเล็ก หรือชุมชนชนบท อาทิเช่น วิลเลจของสหรัฐอเมริกา หรืออบต.ของประเทศไทย
รูปแบบและความสัมพันธ์ของการจัดระเบียบการปกครอง แบบที่ส่วนกลางมีอำนาจมากเป็นการปกครองโดยรัฐบาลกลาง ส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมายจากส่วนกลาง ในรูปของเงินอุดหนุนเฉพาะกิจให้ท้องถิ่นดำเนินการตามที่ส่วนกลางเห็นสมควร ภายใต้การดูแลของส่วนกลางทั้งก่อนและหลังดำเนินการผ่านทางการเงิน อาทิ ญี่ปุ่น ไทย และอังกฤษ แบบที่ท้องถิ่นมีอำนาจมาก พบได้ในประเทศเกิดใหม่ที่ท้องถิ่นเกิดก่อนรัฐบาลกลาง อำนาจรัฐบาลกลางคืออำนาจที่ท้องถิ่นต่างๆมอบให้ ท้องถิ่นจะรับผิดชอบจัดทำกิจกรรมสาธารณะต่างๆ ยกเว้นกิจกรรมระดับชาติ ระดับประเทศ อาทิ สหรัฐอเมริกา สวีเดน แคนาดา แบบที่พยายามหาดุลยภาพระหว่างส่วนกลางและท้องถิ่น มีการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางและท้องถิ่น เพื่อให้ท้องถิ่นคล่องตัวมากขึ้น โดยปรับบทบาทในการควบคุมของผู้ว่าที่รัฐบาลแต่งตั้งที่เคยมีอำนาจมากให้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานและดูแลงบประมาณจากส่วนกลาง ขณะเดียวกันก็จัดการดูแลในระดับมณฑลโดยดูแลเฉพาะเรื่องการพัฒนาวางแผนพัฒนาในเขตพื้นที่นั้นๆ เป็นสำคัญ
การปกครองท้องถิ่นของไทย ประเทศไทยได้ใช้หลักการจัดระเบียบการปกครองทั้ง 3 รูปแบบ ในที่นี้จะขอสรุปลักษณะการกระจายอำนาจใช้การปกครองของท้องถิ่นของไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มาจนถึงปัจจุบัน โดยแบ่งออกเป็น 3 ช่วงค่ะ ช่วงแรก ช่วงนี้รัฐยังรวมศูนย์อำนาจการปกครองไว้ที่ส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่ การแบ่งอำนาจให้ภูมิภาคและกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นนั้นยังมีน้อย ในส่วนกลางมีการจัดตั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ส่วนภูมิภาคและมีการจัดตั้งแขวงอำเภอเมือง ส่วนท้องถิ่นมีการจัดตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพกับสุขาภิบาลหัวเมือง โดยได้ตราพระราชบัญญัติจัดการสุขาภิบาลตามหัวเมืองรศ127 ขึ้นรับรองการจัดตั้งสุขาภิบาลในนั้นที่ที่พร้อม ไม่ได้ขยายไปทั่วราชอาณาจักร
ช่วงที่ 2 เริ่มจากการจัดตั้งเทศบาลในปี 2476 สภาจังหวัดในปี 2481 สุขาภิบาลในปี 2495 องค์การบริหารส่วนตำบลในปี 2499 เป็นการเริ่มให้มีรูปแบบการปกครองท้องถิ่นในเขตเมืองก่อน แม้จะมีการเลือกตั้งสภาท้องถิ่น แต่ผู้บริหารของสุขาภิบาลและองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังมาจากข้าราชการ และผู้บริหารอบต.มาจากกำนัน ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งของราษฎร การมีส่วนร่วมของประชาชนจึงไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ นอกจากนั้นเริ่มมีการจัดตั้งการปกครองรูปแบบพิเศษ เช่น กรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2518 เมืองพัทยาเมื่อปี 2521 ต่อมาก็ได้มีการปรับรูปแบบองค์กรปกครองท้องถิ่นให้เหมาะสมยิ่งขึ้น เช่น พรบ.กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2528 พรบ.สภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ช่วงที่ 3 เมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรไทย พ.ศ. 2540 จึงได้มีกำหนดเรื่องการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นไว้ชัดเจนขึ้น โดยให้ท้องถิ่นมีอำนาจอิสระในการบริหารงานของตนเองมากขึ้น ผู้บริหารและสภาท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้ง เพิ่มเติมหน้าที่เกี่ยวกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณีท้องถิ่น และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยมีกฎหมายรองรับให้มีเป้าหมายในการกระจายอำนาจที่ชัดเจน เช่น ให้ท้องถิ่นมีรายได้เป็น 20% ของรายได้รัฐบาลในปี 2544 และ 35% ภายในปี 2549 ดำเนินการถ่ายโอนภารกิจหน้าที่ที่มีความซับซ้อนระหว่างส่วนกลาง ภูมิภาค กับท้องถิ่นให้แล้วเสร็จภายใน 4 ปี ทำให้ต้องมีการปรับปรุงกฎหมายของท้องถิ่นรูปแบบต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ และการจัดตั้งองค์กรรองรับเพื่อให้การกระจายอำนาจการปกครองแก่ท้องถิ่นเกิดขึ้นอย่างจริงจัง เป็นรูปธรรม ภายใต้กรอบเวลา และเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ และกฎหมายประกอบฉบับต่างๆ
สรุปได้ว่าการปกครองท้องถิ่นของไทยในระยะแรก เป็นรูปแบบที่ส่วนกลางมีอำนาจมาก ผู้บริหารท้องถิ่นมาจากการแต่งตั้งเป็นส่วนใหญ่ ขาดอิสระทางการเงิน การคลัง การจัดเก็บภาษีอากรต่างๆ ต่อมามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2540 แล้วจึงมีการปรับปรุงรูปแบบขององค์กรปกครองท้องถิ่น เพิ่มหน้าที่กระจายอำนาจทางด้านการเงิน การคลัง งบประมาณ และการจัดเก็บภาษีต่างๆ มากขึ้น และเพิ่มมิติใหม่ในการควบคุมตัวผู้บริหารในท้องถิ่น โดยประชาชน ด้วยการเข้าเสนอชื่อ ข้อบังคับท้องถิ่น และเข้าชื่อถอดถอนผู้บริหารท้องถิ่นได้ด้วย ซึ่งเมื่อมีการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ท้องถิ่นก็จะมีอำนาจอิสระในการบริหารงานของตนเองได้มากขึ้น โดยส่วนกลางก็ยังมีการกำกับดูแลการดำเนินงานของท้องถิ่น ผ่านคณะกรรมการระดับต่างๆ ในรูปแบบไตรภาคี ทำให้การใช้อำนาจส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นเกิดดุลยภาพที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น